สวัสดีครับผมมื้อนี้พรานนายมีตอกมานำเสนอครับ วันนี้ก็มาเข้า เข้า เข้าคู่ไว้แต่โดนแล้วครับผม แต่ท่านได้เข้าด้ามมื้อนี้กำลังมาเข้าด้ามวันอังคารครับผม เข้าด้ามได้สี่คู่ครับผม อันนี้เป็นตอกแต้ติวล้วนเลยครับผม ต้นตอกติวส่งบนแล้วครับผม อันนี้เป็นตอกแต้ติวครับผม เสียงบ่ต้องห่วงเลยครับเสียงแต้ติวนี่สุดยอด เสียงอ่อนครับหนูขนาดครับเสียงแต้ติว มันแบบไรล่ะครับมันมัน มันมีผมเฮ็ดแบบว่ามันมีเสียงอ่อนครับผมมีเสียงอ่อนในตัวของมันนะ สั่นแล้วมันสิไหลๆๆๆเสียงอ่อนอยู่ในชั้นที่สองมันนะครับเป็นเสียงอ่อนเสียงอ่อนหนูครับผม ชั้นที่สองของตอกเสียงเสียงอ่อนหนูครับผม สามารถ เอาหนูเขี้ยวๆออกมายิงได้ครับนั่นล่ะชั้นชั้นที่สอง มันสิดังดังอ่อนหนูดังดี ผมก็อยากเฮ็ดสองชั้นนะครับผม เพราะว่ามันมันเสียงมันต้อมดีครับสองชั้น ชั้นที่สองเสียงมันต้อมเสียงมันละเอียด อ้อนหนูอย่างดีเลยครับผมลองเข้าสองชั้นไปสั่นเบิ่งเข้าหนูเข้าดีครับ แต่มันก็เฮ็ดขายบ่ได้ครับสองชั้นหนึ่งเนาะครับ อืม ถ้าไผอยากได้ก็สั่งก็ได้ครับสองชั้นผมผมเฮ็ดให้ เพราะว่าเสียงมันเสียงมันแคบวงแคบละเอียดนะครับผมเสียงเสียงตอกสองชั้น แต่มันก็ได้เส้นตอกน้อยครับผมประมาณ สิบกว่าเส้นเองครับ ประมาณ แปด สิบ สิบกว่าเส้นเองครับ ประมาณสิบกว่าเส้นครับ สองชั้น ประมาณสิบสองสิบสามเส้นนี่ครับผม แต่เสียงนี่ละเอียดครับสองชั้นครับผม ชั้นที่สองมัน ชั้นที่สองก็เป็นเสียงอ่อนๆหนูครับผมผมสิใส่เสียงอ่อนหนู เพราะว่ามัน มันเสียงแบบใดมันบอกบ่ถูกครับผมต้องมันต้องสั่นเบิ่งเองครับผม คนสั่นดุ บอกหมายดูมันสิรู้เลยครับว่าเสียงใดเป็นเสียงอ่อนหนูครับผม ผมนำผมเลยนำมาเสนอปรับปรุงครับผม ให้มันอ่อนหนูดีดีครับผม ว่าจะมีหนูครับโอ้ย พุ่งมาแล่นใส่แล่นใส่เลยครับผม ฮอดปลายบูทปลายบูทเลยล่ะ แต่สิยิงได้รึยิงบ่ได้ก็มันไกลโพดนะครับผม ต้องรอให้มันออกไปคืนก่อนค่อยยิงครับผมมันไกล เพราะว่าผามันกายกายหนูครับผม มันต้องได้ยกโด่ขึ้นยิงยิงยากครับผม มันบ่ได้เล็งศูนย์ เนี่ยตอกไต้ติวเนี่ยผมแนะนำเลยมือใหม่สั่นง่ายครับ แค่แค่กระดิกคอเบาๆเฮ็ดคอเบาๆบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องเล่นคอมือหนักครับผม ถ้าเล่นคอมือหนักแล้ว จั่งใดล่ะครับมันก็เล่นได้คอมือหนักมันน่ะ เสียงมัน เสียงมันแรงครับผมหนูมันตกใจแล้ว แล้วแล้วตอกมันก็สิเสียหายเร็วครับผมสั่นแรงแรงข้อมือหนักหนัก ตอกมันสิแตกมันสิหักเร็วนะครับผม เพราะมัน เราต้องสั่นค่อยค่อยครับผม มันสิเป็นเสียง อ่อนหนูครับผม มันบอกบ่ถูกครับผมต้องต้องเอาไป เอาไปเรียนรู้เองครับผมเนี่ย เนี่ยเสียง จำเป็นต้องสั่นแรงครับสั่นส่ำนี้หนูเข้าสั่นค่อยค่อยนี่ เข้าดีคักหนู ถ้าสั่นได้ค่อยค่อยจั่งซี้โอ๊ยใช้ได้ห้าสี่ห้าปีก็ใช้ได้คือเก่าตอกบ่มีแตกบ่มีหักครับผม เนี่ย เสียงมันสิไหล เป็นเสียงเป็นเสียง คือจั่งน่าสิเป็นเสียงอ้อนหนูครับผมมันบอกยากครับผม เว้าบ่ถูกมันต้อง ไปลองเองเจอเหตุการณ์จริงค่อยสิรู้ เนี่ยมือใหม่แนะนำตอกไต้ติ๋วครับโอ๊ยเสียงม่วนคักพี่น้อง โอ้มักขนาดเลยครับเสียงไต้ติ๋วแต่ละคู่นี่ ดังบ่ต้องห่วงเลยครับผม เสียงละเอียดคัก พี่น้อง สั่นเบาๆครับผมเห็นบ่สั่นเบาๆ เพราะว่าตอกผมสั่นเบาๆมันก็ <coughs> มันดังแล้วครับสั่นเบาๆ จำเป็นต้องแรงครับผม อืมสั่นค่อยค่อยมันสิดังม่วนขนาดเลยครับผม มันเสียงอ้อนหนูดัง ดังคือ แมงปอครับแมงปอบินจั่งใดเสียงจั่งซั้นครับผมถ้าเฮ็ดได้คือเสียงแมงปอบินนี่แม่นเลยครับตอกนี่ มันจะหมานกับหมานครับ ผมแนะนำเลยครับเสียง ถ้าคัดเสียงได้จั่งปีกแมงปอแม่นเลยครับ มันใกล้เคียงกับปีกแมงปอบินนี่โอ๊ยสิสั่นก็ม่วนหนูก็เข้าดี เนี่ยผมแนะนำเลยครับไต้ติ๋วนี่โอ้สุดยอด เสียง ส่วนมากเพิ่นเล่นติ๋วเพิ่นว่า ติ๋วมันบ่ อั่น ค่อยดูดความชื้นนะครับเพิ่นเลยเล่นติ๋ว แต่อันนี้เป็นงานเก่าครับผม อันนี้เป็นงานงานเพ้นสี ใช้มาแต่โดนแล้วครับหมู่นี้ นี่เป็นงานก้านลานครับผม พวกนี้ก้านลานครับผม ก้านลานที่ดังนิ่ม ละเอียดนิ่ม เนี่ยพรานนายแนะนำให้ฟังให้มาให้ ท่านผู้ชมได้รู้นะครับผม ว่าตอกมันเสียงอ่อนเป็นใดเป็นใดครับผม แฮ่งอ่อนแฮ่งแฮ่งอ่อนแฮ่งอ้อนหนูดีครับผมเสียงเสียง ใบตอกอ่อนๆนี่ครับอ้อนหนูดีขนาดเลยครับมันบ่คือใบแข็งครับใบแข็งมันสิดัง ดังแบบดังแรงเป็นเป็นเสียงไหนล่ะครับมันต้องสายหนูโหดหนูดุดุ หนูโหดหนูหมู่บัก เอ้ยคนบ่ค่อยกวนปานใดครับหมู่นั้นมันพุ่งใส่ดี ไอ้หมู่ตอกแข็งๆครับผม แต่ตอกอ่อนนี่ได้ทุกหนูครับผมตอกอ่อนๆนี่ หนูสิแคะสิเคี้ยวสิ ลึงตอกปานใดก็ พอได้กินอยู่ครับผม มันก็ออกอยู่ครับสั่น แต่มันก็หมายถึงออกเป็นบางโตคือกันครับผมบางโตก็บ่ออก แต่ไปมื้อหลังก็มันก็ออกคือเก่าครับผม รอมื้อหลังมันก็ออกคือเก่าว่ารู้ว่าหนูอยู่จุดนั้นเราไปสั่นรอบมื้อหลังมันก็ออกอีกคือเก่า นี่แหละ ผมก็อยากอยากแนะนำให้รู้ครับว่าตอก ตอกมันที่มันอ่อนหนูดีดีใบมันต้องใบมันอ่อนครับผมใบอ่อนๆบางๆน้อยๆ สามมิลถึงสี่มิลนี่ครับผม อ่อนหนูดีขนาดครับ มันก็มันก็เกี่ยวกับตอกอยู่เดะครับผมผมก็ว่ามันเกี่ยวกับตอกอยู่ จั่งเอาตอกแข็งแข็งไปสั่นมันมันก็ บ่ค่อยเข้ามาใกล้พู้นได้ยินแต่เสียงเต้นโคกๆโคกๆมันบ่เข้ามาใกล้ครับผมพอแต่ เอาตอกอ่อนอ่อนออกมาจกสั่น มันก็แล่นออกมาเลยครับผมวิ่งออกมาหาเลย เข้ามายืนเบิ่งสองขาเลยครับผม มันก็มันก็แปลกคือกันครับผมผมก็ ว่ามันบ่เกี่ยวกับตอกว่ามันเป็นนำคนสั่น มันบ่แม่นครับมันเกี่ยวกับตอกนำคือกันครับผม ตอกมันต้องมีเสียงอ้อนในตัวครับผม พวกใบอ่อนอ่อนนี่ครับผม เนี่ยกระดิกค่อยค่อยก็ดังครับผม เนี่ย ต้องจำเป็นต้องสั่นแรงครับเนี่ยกระดิกค่อยค่อย เป็นนำตอกคือกันเดะครับเด้อมันบ่ว่าบ่เกี่ยวกับตอกเดะครับเพิ่นเพิ่นก็ว่าบ่เกี่ยวกับตอกอยู่ที่ฝีมือคน มันเกี่ยวกับตอกคือกันครับตอกมันอ้อนหนูได้ ผมลองเอาตอกจั่งตอกแข็งแข็งสั่นแล้วมัน มันก็บ่เข้ามาใกล้มันก็แล่นอยู่ไกลไกลเนี่ยครับ พอจะเจอตอกอ่อนอ่อนมันก็ลิบมาหาเลยครับผม แล่นดิ่งมาหาคนใกล้ใกล้เลยครับผม เนี่ยมันก็มันก็ มันก็ว่าบ่เกี่ยวกับตอกมันก็บ่แม่นครับเกี่ยวกับตอกคือกันครับมันมีเสียงอ้อนตอกต้องมีเสียงอ้อนครับผม เนี่ยผมก็จะมาแนะนำบอกพี่น้องจั่งซี้ครับผม เพิ่นก็พรานเพิ่นก็ว่าบ่เกี่ยวกับตอกอยู่กับฝีมือคนตอก ตอกก็ส่วนหนึ่งแต่มันก็ส่วนหนึ่งอีหลีตอกมันก็ส่วนหนึ่งแต่มันต้อง ตอกมันก็ต้องมีเสียงอ้อนคือกันครับผมหนูค่อยสิเข้า เข้ามาใกล้เข้ามาสุดจั่งซี้หนู บางหมายมันก็ บางหมายมันหนูมันก็ จั่งใดดอกมันก็บอกบ่ถูกกันบางหมายมันก็เข้าเข้าตอกแข็งคือกันลางเที่ยมันก็แล่นใส่เลย แต่ลางเที่ยมันก็บ่บ่เข้ามาใกล้ แล่นคากๆอยู่ไกลไกล พอแต่เอาตอกอ่อนมาอ้อนมันก็แล่นออกมาใกล้ใกล้ครับผมนี่ล่ะมันก็ มันก็แปลกคือกันครับผม ต้องมันก็ขึ้นอยู่กับตอกนำคือกันครับผมตอกต้องมีเสียงอ้อน ตอกมันสิหมานสิหยังมันต้องมีเสียงอ้อนในตัวครับผม เนี่ยครับผมก็แนะนำให้ ท่านทั้งหลายก็ ไปพิจารณาเบิ่งครับ มักแบบใดแบบใดตอกแข็งหรือตอกอ่อน ตามจริงก็อยากให้มีสองคู่แหล้วครับผม แข็งกับอ่อนไว้นั่นล่ะไว้สลับกัน ดีที่สุดคือสองคู่แข็งกับอ่อนครับผม พกไปโลด ไว้สลับกัน ครับพรานนายก็มาแนะนำนะครับผมตอกไต้ติ๋วเพราะว่าตอกติ๋วก็ มันมันเหลือจากติ๋วนะครับผมมาเฮ็ดเป็นไต้ติ๋วนี่มันก็ได้ไต้ติ๋วมาสี่คู่ครับผม ติ๋วก็ส่งไปเบิดแล้ว น่ะผมก็มาแนะนำให้เบิ่งว่าตอกอ่อนหนูตอกบ่อ่อนหนูมันเป็นจั่งใดครับผม มันบอกบ่ถูกครับมันต้องไปสั่นฟังเสียงเองครับมันค่อยสิรู้ ฟังเราสิมาฟังในโทรศัพท์ฟังในผ่านจั่งซี้มันมันบ่ค่อยรู้เรื่องดอกครับ เสียงอันจริงมันเสียงจริงมันบ่แม่นมันบ่แม่นมันบ่แม่นในเครื่องคือจั่งในโทรศัพท์ครับผม มันก็แตกต่างกันอยู่ เราสิมาฟังในโทรศัพท์มันก็มันก็บ่แม่นนะครับ ต้อง เอาไป เทสเองฟังเองครับผมมันค่อยสิรู้ พรานนายสิบ่ไปสั่นในหม้องในหม้องลองจั่งซี้ครับพรานนายสิมาลองเสียงเช็กเสียงนี่ สิบ่สิบ่ไปอยู่ในหม้องทึบครับสิอยู่หม้องโล่งซี้เพราะว่าเราออกออกไปสั่นหนูเรามีแต่ไปสั่นหม้องโล่งโล่งครับ เราสิได้ฟังเสียงรู้ว่าเสียงมันออก เสียงมันออกแบบใดแบบใดอ้อนแบบใด ไปสั่นในที่ในห้องทึบทึบมันก็ดังก้องมันฟังบ่รู้เรื่องครับผม ว่าเสียง มันก็ดังดีอยู่ในดังดีอยู่ในห้องนะครับผมพอออกมาข้างนอกมันก็บ่แม่นครับผม ลองเสียงต้องมาลองหม้องโล่งโล่งนี่มันค่อยสิรู้ นะครับผม สนใจก็ทักมาครับนี่เหลียไต้ติ๋วสี่คู่ครับผมแต่เสียงมีแต่เด็ดๆเลยครับคัดมาโดยเฉพาะเลยเสียง ราคาสี่ร้อยรวมส่งครับผมตอกไต้ติ๋วนี่ส่วนตอกไอ้ตอกเนื้อก็สามร้อยห้าสิบรวมส่งครับตอกติ๋วก็ห้าร้อยห้าสิบครับผม แต่ขอแจ้งตอกตอกการล้านนี่ก็ ราคาโทรมาคุยกันครับผมการล้านนี่ การล้านนี่เฮ็ดยากครับบ่อยากเฮ็ดเลยครับโอ้ยถ้วยได้แต่ละคู่ สองมื้อสามมื้อยังบ่ทันได้คู่หนึ่งอยู่ ตัวที่เหลาตัวที่ขูดตัวที่ ตะเหลาก็กินเวลาไปมื้อหนึ่งแล้วมาลงน้ำยาอีกครับผมลงน้ำยาตากแดดอีกมื้อหนึ่งค่อยมาเข้าเข้า เข้าเทสเสียงหาเสียงอีกเป็นมื้ออีกถ้วยได้แต่ละคู่ครับผมยากครับผมการล้านเฮ็ดยาก มันคือไม้ไผ่ครับไม้ไผ่เรา เหลาได้เข้ามามันก็เสมอกันแล้วครับเหลาง่าย ขูดเอาขูดเอาก็ได้ครับผม บ่คือก้านลานก้านลานเราเราจับส่ำใดหนึ่งมันก็เสียมันก็เสี้ยวเรากดมีดใส่แหน่มันก็หักนะครับก้านลานเฮ็ดยากครับผมโอ้ ยอมยอมก้านลานเฮ็ดยากครับ แต่หากเฮ็ดแล้วเสียงมันน่ะ เสียงมันน่ะ เสียงดีครับผมเฮ็ดแล้วนะเสียงดีก้านลาน เสียงม่วนเสียงดี เสียงแตกต่างจากไม้ไผ่เลยแหละครับผม มันสิออกนิ่มๆนิ่มๆใสๆนุ่มใส เสียงไม้ไผ่มันสิออกแสบแหน่ แต่มันก็หนูก็เข้าคือกันหมดล่ะครับผม จริงเสียงมันได้หนูมันเข้ามันเข้าเบิดล่ะครับถ้าตอกเสียงมันได้ แล่นใส่แล่นใส่โลดล่ะครับผมว่าแต่มีหมายหมายมีหนู ไปยืนหม้องมีหนูมันก็บ่เข้าครับผมเราต้องย้ายหาหม้องใดมันมีหนู บางเที่ยเห็นรอยมันหากินอยู่นี่มันอาจสิไปไกลก็ได้ก็นำไปสั่นไปหาไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็เข้าครับผม นั่นล่ะ พรานนายประสบการณ์หลายครับผมประสบ ยอมรับว่าออกหมาย แต่ละปีนี่โอ้ประสบการณ์ได้มา หนูสังเกตสังเกตพฤติกรรมของหนูครับมันมักเข้าเสียงแบบใดแบบใดพรานนาย เฮ็ดให้ได้เป๊ะๆเลยครับผมเสียง แล้วเอามาเอามาเอามาปรับปรุงใช้เนี่ยบ่มีผิดหวังครับผมไปสั่นหมายใดเขียวๆโอ้ยคนสั่นไปแล้วสั่นนำก้นเขายังได้เลยครับผม นี่ล่ะ ผมก็มาแนะนำให้ท่านผู้ชม ให้เบิ่ง ว่าตอก แบบใดแบบใดมันอ้อนหนูดี ตอกแข็งแข็งมันก็ต้นฤดูกาลมันก็มันก็แม่นอยู่ครับต้นฤดูกาลมันแล่นใส่แล่นใส่ดีอยู่ครับ แต่ช่วงมากลางกลางฤดูกาลแล้วคนเริ่มเล่นหลายแล้ว เริ่มสิเอายากแล้วช่วงนี้หนู ต้องหัดหาตอกใบบางใบบางใบบางบางอ่อนๆครับผม รับรองเลย ครับพรานนายก็มานำเสนอเนี่ยครับเด้อฝากติดตามผัด ฝากกดติดตามกด แชร์ให้นะครับผมครับเพิ่นผู้เพิ่นผู้เพิ่นอยาก อยากมีตอก ไอ้ อ่อนๆหนูดีๆนะเพิ่นทันได้รู้ว่าเพจผมเฮ็ดนะแชร์ให้เพิ่นแชร์ให้เพิ่นได้รู้จักแหน่ก็แนะนำไปให้เพิ่นแหน่ท่านที่เคยใช้ตอกผมแล้วนะครับผมก็แชร์ไป ให้เพิ่นได้รู้นะครับผม เพราะว่าเพิ่นก็ทันได้รู้เพิ่น บางบางคนมันโทรมาหาผมก็บ่รู้นะครับผมว่า ตอกแบบใดแบบใดนะเพิ่นเพิ่นอยากรู้นะ คนเพิ่นก็บ่เห็นเพจเพจผมนะแชร์ให้เพิ่นได้รู้ว่าตอกอ่อนหนูเป็นใดใดนะผม ผมก็สิแนะนำไปให้นะ รับประกันเลยครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหนู ว่าแต่มีหนูบ่มีพลาด ใบนี่บางเฉียบครับผมต้องห่วง เสียงมันสิ โอ้บอกบ่ถูกครับว่าเสียงอ่อนเป็นใดต้องเอาไปสานเบิ่งครับ สั่นข้อมือเบาๆบ่ต้องไปกดบ่ต้องไปกดบ่ต้องไปเกร็งบ่ต้องไปกึงครับผม ปวดแขน ข้อมือเบาๆสั่นได้เบิดคืนสั่นง่ายสั่นสบาย บ่แม่นว่าไปกึงข้อมือใส่จั่งซี้ครับ บ่แม่นใส่เฮ็ดเบาๆจั่งซี้ ตอกผมนี่ เพราะใบมันอ่อนใบมันบาง กระดิกค่อยค่อยจั่งซี้ครับผม รับรอง หนูนี่บ่มีพลาดว่าแต่มี เราก็สั่นได้เบิดคืนบ่ปวดแขน บ่ปวดคอ เพราะว่าเราบ่เล่นคอ ครับผมท่านใดสนใจก็ทักมาครับผมฝากกดไลก์กดแชร์ให้ผมแหน่ครับผม ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อครับผู้ใดกดไลก์กดแชร์ไป พรานนายขอบคุณหลายๆครับผม